สวัสดีค่ะ หมอพิมพ์จาก Patcha clinic นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าก่อนการจะมาฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเราควรจะมีการเตรียมตัวหรือมีการปฏิบัติตัวอย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบมาให้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เราควรงดยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด และวิตามินหรืออาหารเสริมบางชนิด เช่น น้ำมันตับปลา น้ำมันพริมโรส หรือวิตามิน อี เพราะว่าอาจจะส่งผลทำให้มีการเลือดออกและหยุดยาก เกิดการบวมหรือการช้ำได้ง่ายค่ะ ข้อสองนะคะ เราควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อยๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการมาฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ข้อสามค่ะ ถ้าเรามีโรคประจำตัวนะคะ ควรแจ้งแพทย์ทุกครั้งก่อนการทำหัตถการค่ะ ข้อสี่นะคะ ควรงดทายาชนิดที่ผลัดเซลล์ผิว เช่น เอ เอช เอ บี เอช เอ ก่อนการมาฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ส่วนข้อห้านะคะ ข้อสุดท้ายเราควรงดการทำเลเซอร์บริเวณใบหน้าก่อนที่จะมาฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ข้อควรปฏิบัติก่อนการมาฉีดฟิลเลอร์นะคะ ถ้าคนไข้คนไหนสนใจสามารถส่งเป็นคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าส่ง inbox มาปรึกษาหมอได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจหมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ